สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้แม่ทองสิพามาเที่ยวแก่งสะพือเด้อค่ะเด้อ อยู่ไสน้อแก่งสะพืออยู่ อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ห่างมาจากไอ้ทุ่งนามือปราบจอนนี่มาประมาณ7 กิโลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองสิพา พี่พาน้องมาส้มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำบ่ทันได้ลดปานใดค่ะพี่น้อง น้ำบ่ทันได้ลดแต่ว่ากะสิอันนี้ แต่สิบ่ทันเห็นแก่งหรอกค่ะ จ้าเดี๋ยวแม่ทองสิพา ไปเบิ่งข้างล่างนะคะเนาะ แม่น้ำมูลค่ะแม่น้ำมูล น้ำบ่ได้ลดค่ะเลยบ่เห็นแก่งปานใด แม่น้ำมูลค่ะกว้าง กว้างเกือบพอๆกันกับแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่แก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองสิพาไปชมข้างบนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ศาลานั่งพักข้างบน เจ้ามีแห้งค่ะพี่น้อง ต้นไม้สวยๆค่ะพี่น้อง แม่ทองสิพายางรอบ รอบรอบฟังแม่น้ำมูลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติค่ะพี่น้อง อันนี้แม่น้ำโดยรอบค่ะ แม่น้ำมูลค่ะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเย็นค่ะเย็นดี ร่มรื่น พูดก็จะเป็นสะพานขวมแม่น้ำมูลนะคะเด้อคน อ๋อเย็นดีเย็นดีพี่น้อง ยามมื้อแลงมันสิเย็นดีนี่ เนาะ ยามมื้อแลงสิเย็นดีคัก แก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง อยู่ฝั่งแม่น้ำมูลเด้อค่ะเด้อ ลมเย็นสบายค่ะพี่น้อง เขาเจ้าให้ข้ามอยู่บ่ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย คนสะพานข้ามมาแม่น้ำมูลค่ะพี่น้อง แต่โขงเจียมเนาะ ฟังทางผุ้นเนาะ จ้า เดี๋ยวแม่ทองสิพามาเบิ่ง มีทั้งนกค่ะ มีทั้งนก มีทั้งน้องหมา มีทั้งปลาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองสิพามาเบิ่ง ค่ะ แม่ทองก็พามาแก่งสะพือเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แก่งสะพือค่ะ เดี๋ยวแม่ทองสิขอจบลงคลิปนี้ส่ำนี้เนาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวทั่วไทยค่ะ สวัสดีจ้า เลิฟๆ ค่ะ เลิฟๆ เลิฟๆ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์แม่ทองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวทั่วไทยจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟๆ